ค้อนค้อนนี่ค้อนนี่
มันจะแตกไหมลูก
ไม่แตกก็เคาะดังปุ้งปุ้ง เคาะนั่นน่ะค้อนยางเห็นไหมน่ะ
กลัวแต่มันแตก
นั่นน่ะค้อนยางเล็กๆเห็นไหม เคาะอย่างนั้นไม่แตกหรอกเคาะเบาๆอ่ะ
อืม
เคาะปุ้ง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 ก็แตกแล้ว เอาพอดีพองามมันแตกปูนน่ะไม่แตกหรอกเคาะ
มาเยอะมาขวัญเอ่ย
เอาจากไหนพอ ไปมาบ่ ของ ไปต่อไปใส่ของคอใส่ใจเอาใส่ห่อมีหลงไหลใส่ก็ดู
อืม
ก็ไปจากลำเลียง
วันนี้นะคะลุงช่างก็จะปูกระเบื้องนะคะ FC
เลียงเลียงเลียงไป
อืม อ่ะมีการท่องด้วยนะเช้านี้นะ
เอาปากกาไม่จริงมาอีกผมไง
ปากกาเมจิก ให้ลุงช่าง นำเด้อ เอ้ย อากาศดีมือนี้
มองตะวันละฟ้า เหมือนดังว่าหัวใจ
อันนี้ผสม
ลอยไปจนไกล
กล้วยตุ่น กล้วยตุ่นก็มีทรายด้วยนะ
ลม ครับคนคิดฮอดลุงพันคนสกลนครกลับ
จะเล่นอย่างนั้น
นั่นคิดเถิดลุงพันธุ์แล้ว
มาสักทีนางงามงอน
จะเล่นอย่าง
คิดฮอดลุงพันธุ์แล้วพี่น้องเอ้ย ลุงพันธุ์รีบกลับมาเด้อลุงพันธุ์
จะขาดกินยังอีก กี่ดื้อแท้
ได้ที่ได้เนาะเนี่ยเนาะ
กับมืองัดแล้วก็พี่ก็เหรอเนาะ
โอ้ย
ทำทาระดับจะได้กันที่พริกได้ทำทาเลยทำทาบอกเขาได้ยินเลย
เดี๋ยวเอาอื่นได้ของ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม
สบายสบายได้นี่นะ ของหวานได้นี่ ของหวานผู้เฒ่า
วันนี้กินของหวานนะพี่น้อง ของหวาน อันนี้มีทั้ง
มาพ่อแล้วเสียใจนะ
ปูนกาวมีทั้ง
เอาอีกแล้วขากล้องกับต้นมาฮอกกนี้คนนั้นนะ
ปูนกล้วยตุ่นนะคะ เอาแล้วพ่อฟื้น
โอ้ยเนาะไปอยู่แต่ให้มันนอกแล้วเจ้ากันดีเด้อ
โอ้วิธีการตั้งขากล้องของพ่อฟื้นนะอยู่บนต้นไม้
เอ๊ะทำไมเหมือนใครสักคนหนึ่งเลยเนี่ย
เอ๊ะลุงพันธุ์นะเนี่ย
เฮ้ยคนผู้หนึ่งอันนั้นผู้หนึ่งไหม
เหมือนลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนั่นน่ะ
เป็นอมตะนี่ต้นนี่เนาะ
<laughs>
เอาขากล้องไปมัดไว้กับต้นมะฮอกกานี
เอาขากล้องไปมัดไว้กับต้นไม้
ดู
มาพริกนี่
โอ้ยพี่น้อง <laughs> วิธีของพ่อฟื้น
สงสัยถ่ายมุมนั้นจะได้ภาพสวยเลยยังไงเนี่ย
เออ อ่ะนี่นะ
ลุงพันธุ์ไม่อยู่มีลุงฟื้นทำกล้อง
นี่นะ FC
มัดขากล้องกับต้นไม้
อ้าว ไม่เป็นไรฝนตกมาก็มี
แอบดูแป๊บหนึ่งเป็นยังไงเนาะ มันเป็นภาพมุมสวย
หาไม่มาห้องยัง
อะไรมาห้อง
ไม่มอนนะไม่มอนนั่นน่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ควายพอได้เลย
ก่อนยังไงเนี่ย
มีมาได้ยายลีลาเลย โอ้ยเอาก็ยาวมาหลายเลยสู สองสามอันพ่อดอก
<laughs>
เร็วๆมันหนักนี่ โอ้ยที่ไม่หลายเนาะ นี่โอ้ย บ่มี ขอบมันยันมัน้ทับมือน่ะระเบ้อจะมาฝ้ามาซอยเดียว
โอ แผ่น สำเร็จแผ่นปูนสำเร็จนะคะมาถึงแล้ว
ผู้ทำใหญ่เนาะ
<laughs> หลังจากที่ทานข้าวทานอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลาที่จะ มาทำงานนะคะ ที่อยู่ที่ศาลานะคะ วันนี้นะคะ FC ทุกท่านก็ฝากไปชมคลิปย้อนหลังให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะค่ะนะวันนี้ก็มาช่วยกันผสมปูนนะคะ ให้กับลุงช่างนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เสือก็มาแล้วนะคะ เสือก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีFC นะคะ เขาเรียกว่าแจ้งลุงช่างมาแล้วนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เหมาก๋วยเตี๋ยว 3,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ น่าจะทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าเพิ่งทราบ ก็น่าจะเป็นการเลี้ยงพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ไม่ออกนามนะคะ เหมาก๋วยเตี๋ยว 3,000 บาทเลี้ยงนะคะ YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตัดแผ่นนะคะ ตอนนี้กำลังตัดแผ่นอยู่นะคะ เป็นแผ่นตั้งนะคะ แบบสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ FC เป็นแบบแผ่นตั้งแบบสำเร็จ นะก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะมีความหนามากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ นะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอน เฟมิลี่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ